สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ ล่าสุดทางธนาคารออมสินแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนนะคะ ผ่านสินเชื่อเพื่อคุณค่ะ ในส่วนของวงเงินในการช่วยเหลือในครั้งนี้กู้สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อรายนะคะ และในส่วนของการช่วยเหลือค่ะ ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะ ร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือน แล้วก็มีการผ่อนนานสูงสุดถึง สอง ปี ไม่ต้องมีหลักประกันด้วยค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะสำหรับวงเงิน สามหมื่น บาท ในส่วนของสินเชื่อเพื่อคุณของทางธนาคารออมสินนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ โดยการอนุมัติแล้วก็การจัดทำนิติกรรมสัญญานะคะ คุณผู้ชมจะดำเนินการให้แล้วเสร็จตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะสำหรับโครงการดีๆจากทางธนาคารออมสิน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใครสนใจก็รีบติดต่อตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่ทางช่องได้นำเรียนให้ทราบนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน